นะครับ มารู้จักกันแล้วว่ามี body ใช่ไหม body ต่อลงมาเป็นอะไรครับ
เท้า
เอ่อ pedicle
transverse อ่ะ pedicle
pedicle ก่อนใช่ไหมเนี่ยเนี่ยรอยตรงเนี้ย
ค่ะที่เป็นแกนเสา
อ่า pedicle แล้วก็มา
pedicle
transverse
transverse
process
แล้วก็
นะ
lamina
แล้วก็มา lamina lamina คือตรงนี้
ลามิน่า
แต่ก่อนถึง lamina จะมีตัวที่ยื่นออกมานะครับ เป็นจอยนะเป็นฟา
อินฟีเรีย
มี inferior กับตัวของเขาเองมี inferior กับ superior facet joint ซ้ายขวามีเหมือนกัน
ค่ะ
นะก็ facet joint ก็ไปเชื่อมต่อกับตัวเขา
มัน มันเป็นเหมือน ligament ไปอาจารย์ที่ตัว inferior
ไม่ไม่ไม่เป็น lig ยังไม่เป็นเป็นจอยเป็นกระดูกไง
เป็นจอย
เป็นกระดูกเลย
เป็นกระดูกที่ทำหน้าสัมผัสมาติดกันเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ช่วง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ได้ครูเพชรพอดี
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเป็นจอยมันอ่ะ
แต่ตรงนี้แต่ทุกจอยจะต้องมี ligament หรือแคปซูลปิด จะมีเอ็นปิดอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อยู่ลอยๆอย่างนี้แต่ structure ของเขาคือเป็นรอยต่อเป็นจอยนะซึ่งเกิดจอยขึ้นมาอีกหนึ่งจอยนะครับ
อืม อืม
เรียกว่า facet joint นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เทียบดูว่า facet joint ของ thoracic ระนาบของผิวสัมผัส articular surface ของเขาเนี่ยมันก็แตกต่างกันตามฟังก์ชันการใช้งาน ตรงนี้จะอยู่ในรูปเป็นแบบตั้งฉากขนานกันอย่างนี้ เวลาเราก้มเงยก็เลยได้มาก แต่ตรง thoracic ก็จะเปลี่ยนเป็นระนาบขนานลำตัวซ้อนกัน นั้นการก้มก็จะค่อนข้างมีปัญหาแต่ก็ได้นะแต่การ rotate อาจจะยากหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีจอยที่เรียกว่า transverse process ในระดับ thoracic ไปเชื่อมกับตัวกระดูกซี่โครง ตรงนี้ก็เกิดจอยที่เวลาเขา crack crack ก็มันได้ยินเสียงในนี้นะ เวลาเรา crack พล็อกเนี่ยมันจะได้เสียงเสียงอัดในข้อนี้นะเขาจะวางมือ crack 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 ใช้เกรดห้านะครับ plus มานะเพื่อปรับบางทีกระดูกตัวนี้มันจะเคลื่อน ตัวเดียวตัวนี้มันจะหลวมเยาะเอ็นมันจะหลวมแล้วมันก็เคลื่อนนะเนี่ยนี่ถ้าไม่ยึดน็อตมันก็เคลื่อนได้พอเคลื่อนเสร็จพอ crack ปั๊บมันก็เข้าที่ก็คือเสียงที่เข้าที่เสียงแรงอัดในข้อนั่นเองแต่ถามว่าเราทำถ้าคนไม่ค่อยได้ทำมันก็ไม่ค่อยดัง แต่ถ้าคนทำบ่อยเดี๋ยวก็ดังเพราะมันจะหลวม พอหลวมเหมือนกับเราหักนิ้วอะหักบ่อยๆดังนะดังง่ายไหมโดนนี้เดี๋ยวกรอบแล้วกรอบแล้วแต่คนนานๆจะมาหักทีไม่ค่อยดังหรอกก็เช่นเดียวกันนะอันนั้นเขาใช้นะครับแล้วก็
อ่า ค่ะ
ใช้โทรศัพท์
ทีนี้ structure ที่สำคัญ ระหว่าง
น่าจะเป็นของเราใช่ไหมคอยเป็นเรา
ตรง pedicle เนี่ย ตรง pedicle ของของแต่ละจอยเนี่ย ของแต่ละข้อเนี่ย ก็จะกลายเป็นเว้านะเห็นไหมเป็นเว้า มีเว้าเข้าไป เพราะ pedicle ก็จะเล็กใช่ไหมแล้วเป็นมีเว้าเข้าไป เรียกว่า spinal canal นี้พอ
อืม
pedicle บนกับล่างเจอกันก็เกิดเป็น spinal canal ขึ้นมา เห็นไหมอันนี้ pedicle นี้ pedicle ตรงนี้รูนี้เองนี่เองที่เป็นตัวที่ทำให้ spinal nerve เส้นประสาทออกมาจากตรงนี้นั่นเอง spinal canal มี spinal nerve ตรงนี้เรียกว่า spinal nerve
อืม
เส้นประสาทของสันหลัง ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่นะครับ L นี่ ห้า คู่ แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า นะครับ thoracic ก็
มีห้า
สิบสอง
มีกี่คู่นะอาจารย์ spinal nerve
L ถ้าระดับ lumbar มี ห้า ไงครับ มีทั้งหมดสามสิบเอ็ด
lumbar มีห้า
มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่ ตัวระดับ cervical มี แปด spinal nerve นะ มี แปด thoracic มี สิบสอง เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่า lumbar อีก ห้า เป็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า แล้วก็มี sacrum อีก
หก
ห้า ช่องอีกห้า
ห้า
เป็นสามสิบสามสิบ
สามสิบ
coccyx อีก หนึ่ง coccyx มีออกมาตรงกลางอีก หนึ่ง เป็น สามสิบเอ็ด คู่
อืม
เห็นไหมเส้นประสาทพวกนี้ก็เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างร่างกายภายนอกกล้ามเนื้อกับสมอง ซึ่งต้องผ่านไขสันหลัง ตรงกลางตรงไขสันหลังก็เรียกว่า spinal cord
เอกไขสันหลังใน spinal cord
อ่า spinal cord นี่ไง ตัวอยู่แกนกลางเลยเนี่ยที่เป็นตัวเป็นตัวแตกของ
ข้างล่าง
spinal nerve
อืม
อันนี้คือ spinal nerve นี่
มันจะอยู่ตรง spinal cord
คือแกนกลางเนี่ย
แกนกลางเนี่ยมันเข้าไปเลยนะอืม
เนี่ยสอดขึ้นมาเลยครับสอดขึ้นมาจนถึง
นั่นแหละไขสันหลัง
Spinal cord ถึงถึง L ที่เท่าไหร่คะ
spinal cord เนี่ยความยาวของ spinal cord จะอยู่ที่ถึงที่
ที่จะแตกเป็นหางม้า
แอล สอง
แอล สอง
หลังจากนั้นก็จะเป็นช่องว่างแล้วก็จะมีเส้นประสาทที่เขาเขาไล่ออกไปตามไปตามช่อง ตรงนี้ก็จะเวลาที่เขาจะเจาะน้ำไขสันหลังเขาจะต้องเจาะต่ำกว่า แอล สอง
มาถึงแอลสองเลย
เขาจะแทงเขาจะแทงเข้าไปในระหว่างข้อนี้เลย
แอล สองอ่ะ
เพื่อนะตรงนี้ก็จะมีช่องว่างเขาเข้าไปแล้วก็จะเจอน้ำไขสันหลังอยู่ในนี้ เขาก็จะดูดน้ำมาได้ถ้าถ้าเจาะเหนือกว่า แอล สอง ขึ้นมามันจะไปโดนเนื้อไขสันหลัง เนื้อ spinal cord เพราะเนื้อไข spinal cord นี่อันตรายมากนะคนโดนยิงโดนแทงกระดูกหักไปทับไขสันหลังอัมพาตไปหมด เพราะเส้นประสาทเองเป็นตัวแตกออกมาจากเหมือนลำต้นอันนี้เหมือนลำต้น เส้นประสาทก็เหมือนแขนงของลำต้นกิ่งก้านออกไป
อืมอืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าตัดลำต้นเป็นไงแขนงก็ตายด้วย
ถ้าคน
เช่นกัน แต่ถ้าไปเป็นที่บางกิ่งบางก้าน ยิ่งไปปลายไปเป็นปลายปลายใบก็ไม่เท่าไหร่ก็เสียเฉพาะส่วนนั้น ก็เหมือนต้นไม้นะการส่งทำงานมาก็ต้องส่งการรับผ่านไขสันหลังขึ้นมายังสมอง สมองก็ต้องส่งผ่านกับไขสันหลังไขสันหลังมาสู่เส้นประสาทเห็นไหมงั้นความสำคัญของเส้นประสาทระบบระบบประสาทจึงสำคัญ เห็นนะอันนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่าตัวนี้ และในระหว่างนี้ก็มีหมอนรองกระดูก เราเรียก intervertebral disc inter แปลว่าระหว่าง vertebral ก็คือกระดูก vertebra อันนี้เราเรียกกระดูก vertebra disc ก็คือจานหรือหมอน ก็คือหมอนที่รองระหว่างกระดูก รองตรง body ใช่ไหมลงรองตรงรองตรง body
นั่น อ๋อก็คือหมอนรองกระดูกว่าหนูไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยหมอน
อ๋อนั่นแหละหมอนรู้แล้วเออหมอนนั่นน่ะ
เนี่ยหมอนเนี่ยค่ะเนี่ยครับ intervertebral disc เนี่ยหมอน หมอนตัวนี้เองจึงเป็นปัญหา เพราะว่ามันอยู่ใกล้ หมอนเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับ ลดแรงกระแทก เวลาที่เราเดินน้ำหนักในแนวตรงมันก็จะยุบยวบ ทำให้เรายืดหยุ่นได้ โดดลงมาก็ยังไม่เป็นไร นะครับ หนอนนี่มีลักษณะข้างนอกจะเป็นไฟเบอร์สานกันไปเรียกว่า annulus fibrosus ข้างในจะเป็น nucleus pulposus nucleus ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนน้ำเหมือนน้ำหล่อลื่นมีน้ำอยู่เหมือนเนื้อปู แล้วมีน้ำอยู่ในในในข้างในตรงนิวเคลียส
อืม
นั้นมันก็เลยแล้วตัว annulus fibrosus ก็เหมือนหนังยางเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันยางเหนียวๆเงี้ยน้ำหนักกระแทกลงมามันก็มีความยืดหยุ่น ถ้าไม่หนักไม่แรงจริงๆมันก็ไม่ค่อยปัญหา
อืม
แต่ส่วนใหญ่ยกของหนักผิดวิธีน้ำหนักตัวเยอะๆมันก็ทับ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 หมอนมันก็แตก หรือท่าก้มท่าการใช้งานที่ผิดปกติ
หรือว่าใช้เยอะเกินก็มีสิทธิ์
มันก็แตกถูกต้องอายุมากขึ้นด้วย
แล้วก็
อายุมากขึ้นไอไอตัวน้ำมันก็สูญเสียไป หมอนมันก็เลยฝ่อตัวลงมาก็เลยตีบลงมาแทนที่จะป่องอย่างนี้
อืม
มันก็เลยตีบลงมาอย่างคนไข้เมื่อวานที่ว่า
อืมเพราะเขาอายุมากก็เลย
ผู้ชายนั่นแหละอายุมากปั๊บพอช่องตีบปั๊บทำให้ spinal canal ตีบด้วยไหม
ตี
ตีบด้วย
อืม
ตัว spinal canal เนี่ยออกมาทางด้าน posterior lateral อยู่ทางด้านหลังและทางด้านข้าง นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อตีบปั๊บช่องมันแคบ ปกติเส้นประสาทเนี่ยออกมาเขาบอกมี มันมีช่องกว้างประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนให้ดิ้นได้ ให้ขยับตัวได้อย่างพวกเราเนี่ยเราก้มเราเงยไม่เห็นเป็นไร เพราะมันมันมีช่องให้มันหลบไปมา มันยืดหยุ่นได้ มันไม่เบียดมันสักที ยกเว้นหมอนแตกไปทับมัน
อืม
แต่คนพอสูงอายุเป็นไงครับ หมอนก็ตีบลงมา แล้วบางทีหินปูนก็งอกตาม spinal canal ด้วย แล้วก็งอกตาม facet joint ด้วย ก็ยิ่งเป็นปัญหาก็จะคนไข้ก็จะเจ็บปวดลึกๆข้างใน เวลาเคลื่อนไหวบางทีไม่ใช่ muscle อย่างเดียว บางทีเป็นเป็นในจอยพวกนี้ปวดลึกๆนะ
อืม
พอเราเข้าไปขยับไปจัดกระดูกข้างในไปนวดกระดูกข้างในเคลื่อนไหวเขาถึงดีขึ้น นะงั้นกลไกตรงนี้นอกจากเรานวดกล้ามเนื้อข้างนอกแล้ว เรายังต้องเรียนรู้การรักษาเข้าไปในจอยพวกนี้ด้วย
โอ้โหอาจารย์พูดซะหนูแบบว่า หนูบอกกับตัวเองว่าหนูโชคดีมากเลยที่หนู ไม่ทำเทสโก้นานกว่านี้ คือทำทุกวันนี้มันทำแต่งานเอกสารไง
ค่ะ
โอ้โหมันแบบน่ากลัวมากเลยนะถ้าเรายังฝืนทำงานหนักต่อไปอะ